คุณแตงโมน่าจะอยู่บริเวณนั้น
ก็จากที่ล่องเรือมาตลอดค่ะบริเวณจุดที่เป็นวัดเขมาตรงนั้นรู้สึกมากที่สุดเลยค่ะ
อืม
รู้สึกว่าจะอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
บริเวณแถววัดเขมาค่ะ
อืม โอเคนะ
ค่ะ
ได้ขอบคุณครับ
โอเค
ไปด้วยพูดตรงๆคือมาแบบ ปลอมตัวมาด้วยนะคะจริงๆเราใส่หมวกใส่อะไรมาแต่ทีนี้แบบ คน เหมือนจะจำได้แล้วก็เลยบอกว่าอูนั้น ที่จริงก็ เหมือนแบบทำงานเบื้องหลังอะค่ะเราตั้งใจแค่มาอุทิศบุญมากินข้าวที่ร้านอาหารแล้วมันคงมีเหตุอะไรมาเจอนักข่าวยังงงอยู่เลยนะคะว่า คงไม่บังเอิญจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตรงบริเวณใต้สะพานพระรามเจ็ดกับศาลศาลเจ้าแม่ทับทิม
ค่ะ
สัมผัสอะไรได้ไหมครับ
ก็ก็ไปเมื่อกี้ไปก็เจอศาลเจ้าแม่ทับทิมแล้วก็ศาลพ่อปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็วัดต่างๆก็ลิงบอกเลยว่าบริเวณเนี้ยก็ มีเหมือนเขาเรียกสัมภเวสีอะค่ะ ตามความเชื่อก็ยังมีอยู่แต่เขาก็ไม่ได้มาบังวิญญาณอะไร นะคะไม่ได้มามาบดบังอะไรเขาก็อยู่ของเขาแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้นะคะแต่เชื่อว่า เชื่อว่ากฎแห่งกรรมเหนือกว่าอำนาจทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะที่ที่ทำให้ยังไม่เจอคุณแตงโมเท่านั้นเอง
ครับเมื่อสักครู่คุณเจนบอกว่าประมาณ
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง วันหลังจากนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเมื่อกี้ยังยังปรึกษากับพี่สาวเลยว่าอยาก ตอนเช้ามันเพราะเมื่อกี้เราล่องเรือไปเรื่อยๆอ่ะที่เรามองไม่เห็นมันมืดมากเลยค่ะมันอุปสรรค
ครับ
คือไฟสปอตไลท์มันส่องไปอ่ะมันส่องได้แค่ระยะหนึ่งมันมันเข้าไปไม่ถึงอะค่ะ
ครับ
ก็ยังเจ้าหน้าที่ยังบอกว่านั้นรอเช้าไหมเพราะว่าเช้ามันจะแสงสว่างพระอาทิตย์มันจะทำให้สว่างก็เลยยังบอกเลยว่า เนี่ยแสงมันเป็นอุปสรรคในการค้นหามากเลยค่ะแล้วก็
ครับ
สงสารเจ้าหน้าที่เหมือนกับเขาบอกเขายังไม่ได้นอนกันเลยอย่างเงี้ยค่ะ
มีบริเวณไหนไหมครับที่
แค่นั้นทีนี้เขาก็บอกว่าพี่เจนนั่งเรือไหมแล้วก็บอกเออนั่งเรือก็ดีนะเผื่อว่า นั่งเรือแล้วเผื่อจะได้เห็นอะไรมากขึ้นนะคะทีนี้ก็นั่งเรือไปเรื่อยๆระหว่างนั่งเรือไปก็สวดมนต์ไปตลอดค่ะบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ริมน้ำบอกว่าให้ช่วยเปิดทางนะเพราะว่าสงสาร ครอบครัวคุณแตงโมอยากให้ถ้าเจอร่างเจออะไรเงี้ยค่ะจะได้เอามาบำเพ็ญกุศลได้ระหว่างล่องเรือไปก็ยังบอกพี่เขาเลยว่าให้พี่ปูพรมนะแบบอยู่ฝั่งนี้หนูมีความรู้สึกที่แบบ เพราะเรานั่งสมาธิมาจากบ้านด้วยแล้วเรามั่นใจว่าจะเจอไม่เกินสองวันนี้ค่ะ ที่แบบว่ายังไงก็ก็มั่นใจว่าเพราะว่า มันรอเวลาเพราะว่ากดข่าวใช่ไหมคะพอดีตั้งแต่วันที่คุณแตงโมหายอ่ะวันนั้นพี่อ่ะ ยังไม่ได้นอนเลยประมาณจำได้ประมาณห้าทุ่มกว่ามันเหมือนกับมันเด้งมาที่ Facebook แล้วก็เราก็ติดตามข่าวตลอดทีนี้ตอนนั้นก็อยู่ พอเช้ามาก็ยังอยู่ที่บ้านอยู่ใช่ไหมคะพอมาตกเย็นยังไลฟ์สดอยู่ที่บ้านอยู่เลยค่ะก็พี่พี่สาวก็บอกว่าเอ้ยเราไปเราไปแบ่งบุญให้คุณแตงโมที่ริมน้ำไหมพี่สาวบอกเราบอกว่าอุ้ยฉัน หนูก็เลยบอกว่าจะไปเลยเหรอบอกไปเลยบอกว่าเออก็ดีเหมือนกันแล้วเราก็เพิ่งไปทำบุญทอดผ้าป่ามาที่วัด เออเราก็ไปกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลเหมือนกับออกพระแม่คงคาพระแม่ธรณีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เผื่อจะช่วยอะไรได้บ้างก็ไปก็ไปจอดรถตอนแรกมาที่นี่ก่อนแล้วเห็นคนเยอะก็เลยบอกไปนั้นไปที่ท่าเรือพิบูลสองดีไหมก็ให้น้องขับรถไปก็ไปเจอร้านอาหารนะคะเราก็ไปนั่งสมาธิอยู่ริมน้ำ ตอนนั้นก็นั่งสมาธิอยู่สักพักหนึ่งมากับเนี่ยก็มากันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกประมาณหกคนพอดีน้องที่รู้จักเขารู้จักนักข่าวเขาก็เหมือนกับนักข่าวมากินข้าว แล้วน้องเขาก็มากินข้าวร้านเดียวกับพี่ค่ะริมน้ำตรงร้านตรงพิบูลสองไม่ไม่จำชื่อร้านไม่ได้นะคะ